ไก่ตัวนึงนี่รอบนี้นะโอ้ไก่ป่าตัวนึงนี่ พี่เลยเนาะ
เอายามผลในโซนมาจี้หมูจ้ะ
นะ
ที่ได้บ่หมูนะ
โอ้แหงๆคักโลดนี่
ไก่บ่แฮมเลยคน
คนนี่แหละ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม ถือว่ามื้อนี้กับยินดีพบกับซ่องบ่าวป่าบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อ เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเฮากำลังเดินทางไปป่าถือว่าขึ้นป่าหาอยู่หากินนี่แหละทุกคนในมื้อนี้ ถือว่าทีมงานเราขึ้นมื้อนี้ก็มีอยู่สี่คนนะมีแต่ชายล้วนบัดนี้นะ เออมีแต่ผู้ชายล้วนๆพากันไปบัดนี้หาอยู่หากินมื้อนี้นะ ตอนนี้เฮาก็มาแวะตักน้ำกินนะ รถ นี่น้ำซาก็ใส่คักขนาดนี้ โอ้เย็นๆนะกินส้มจ้อยๆสิ โอ้ มันอยู่ในเงือบหินแล้วทุกคนเลยมันเป็นน้ำบ่ออยู่ว่าเงือบหิน
ตับ
เขาหน้าประชีก็ว่าวาดไปก็อาบน้ำเย็นเลย อาบน้ำแล้วก็เดินทางต่อในมื้อนี้นะ หลังจากตักน้ำกินแล้วเขาก็เดินทางต่อทีมงานเขาก็มื้อนี้ หัวหน้าประชีมันอ้อยรถ เยียบลุยต่อวันนี้
เย้บ่ละนี่ เอาโห้ยแล้วไปละ เนาะ เย้
รถอีแท็กเขาได้ใช้คุ้มค่าขนาดคนเลย ไปป่าก็ได้ไปดงก็ดี ไถนาก็ได้นะ
ยังหลาย ใช่
ถือว่าการฮ้อนทางบวาดไปก็อาบน้ำสร้างเย็นขนาดนั้น
เห็นแล้ว
ว่าพ่งไปปิดตาซ้ำโจรสองนี่
จักดำมื้อนี้นะ
ไปเดินทางต่อ สิได้สิมาสำได้มื้อนี้ ทางขี้ตมขนาดเนาะ เดี๋ยวฝนตกนี่ มันทิศก้อนนี่เสาก้อนแหละมันยังบ่ทันแห้งพอได้เป็นขี้ตมเลย หาเลาะใส่กลับเลยมันเนี่ย หาเลาะใส่กลับแล้วก็สิหาเลาะฝึกนกมานำทางเลยเลาะลัดแรงเลยนะ ถือว่าคอยกับบ่พงนะไปใส่กลับมันนี่ ส่วนหัวหน้าปลาซิวกับบ่าววาดเพิ่นไปลัดแรงก่อนละ นะวันนี้เราสิได้ไปกับบ่พงสองคน คือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ รอลุ้นว่ามันสิได้สิมานส่ำใดมื้อนี้นะ <laughs> เราก็สิได้ย่าง เลาะใส่ตามแถวดงนี่แหละ แถวดงแถวขอนไม้แล้วก็แถวกก กงไม้บ่ได้เก่งๆเราก็สิได้หาเลาะใส่นะทุกคน โอ้มื้อนี้ลมเย็นอยู่นะเพราะว่ามันอยู่ป่าอยู่ดง ลมพัดก็เย็นเย็นแถวนี้ต้นไม้ใหญ่หลายตรงนี้ เด้ไม้เปื่อยไม้ใหญ่หลาย มันก็เฮ็ดให้อากาศมันก็เย็น เพราะออกซิเจนมันหลายนะต้นไม้ใหญ่หลาย อ๋อบ่อนเฮามา ใส่กลับก็เห็นเห็ดขาวทุกคนเด้ โอ้เห็ดขาวเต็มหอนเลย โอ้หลายเลยเห็ดขาว จะเท่าแล้วเนาะ
เอาบ่
จะเท่าแล้วเอาเลยเอาแกงกิน โอ้น่ะพวกอะ โอ้หลายนะหอนนี่ก็แห้วจนหมดเลย อ๋อมันแดดก็แล้วมันแห้วก่อนทุกคนเลยถือว่ามัน กำลังอ้อแล้วมันแดดแห้งก็แล้วมันแห้ว ถือว่ายั่งกันได้กับบ่หลายปานใด พอได้แกงอยู่ อาหารดีอาหารเกิดแล้วทุกคนเอ้ย มีแต่เห็ดขาวทั้งนั้น แล้วมันจะกระแดงเลย
นี่คือดีแกง
เออ เพราะมือเขามือแช่น้ำนี่มันก็นั้น
ดีแกงนี่จะได้หักเอา
แช่น้ำนะ
เอานอน อืม
มาถุงยางให้ ก็ได้เห็ดแล้ววันนี้
มันไม่กิน
ได้เนี่ยกินแรงแล้ววันนี้นะ โอ้หลายเนาะ ถ้าฝนตกจะอีนี่
เอาอีกแล้ว
หลายเลย เนาะหอนนั่นน่ะ
เอาละ
หอนในให้เอาหมดเลย
แห้วไปซื้อนี่ ท้องแห้วคือทางนี้เห็นนะ
เห็นตอนมันนานๆใช่โอ้นักเลย
ตัวนั้นก็ยังจะแห้วอะไรกันนะมีเพื่อนตัวนี้ กำลังหาก็กันนะ
โอ้
นอนนอน
หลายเลยเนาะ
ที่เทิงมันก็มีในจุ่มนึงนะ
เลยนี่ ยังขาวๆอยู่เลยตัวยุลุ่มนี่ก็แดงเลย ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วตัวนี้ พอได้กินแล้วใช่ไหม นี่โอ้ยุ่มใหญ่เลย เห็ดขาว กลับมาก็ใส่แล้วเรียบร้อยทุกคน ถือว่าเยื่อมันก็มากระบอกคือเก่าคือเดิม กลับก็ได้ใส่แล้วสองหลางเลยทุกคนเลย ค่อยเอาสิบหลางมันนี่นะ หลังจากเอาใส่แล้วก็ผูกผูกไว้อย่ามันแก่ไปเลยเวลามันทื่อมันสิแก่ไปไกล เดี๋ยวค่อยเอาสิบหลางมันนี่บ่พงเอาเก้าหลาง ผู้ใดสิมาเนาะมันนี่นะ แต่ค่อยก็ได้ใส่แล้วสองหลาง นี่เห็นใต้คอนแถวนี้เนาะเอาใส่ สิเก่งๆกันหน่อยหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็กลับเขาก็ ใส่แล้วไปที่ห้อยแล้วทุกคนเลย อันนี้ถือว่าเขาเห็นหูเห็นขุยมันอยู่นี่ เขาก็เลยใส่ไว้นี่ ใส่แล้วไปที่ห้อยวันนี้นะวันนี้ ตอนนี้หลังจากที่เรา ใส่กลับแล้วไปที่ห้อยเขาก็ได้เลาะลัดแรงขึ้นมาว่าสิมาเฟิกกุมมาให้โกนี่ทุกคนเลย มาฮอดมันทันได้สุกซ้ำนะ ยังมะยังบ่ทันได้สุกอยู่ ยังมะน้อยอยู่ แต่ว่านกก็บ่เข้ามามันบ่ทันสุกเลย ก็ให้กกกน้อยนะก็นี่กกมันบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าถ้ามันสุกมันต้องเข้านี่นะนกน้อยนกกระเรียวนกหันจุกเข้า นกกระแทก แต่อันนี้มันทันได้สุกมันก็เลยบ่ทันได้เข้า ประมาณอาทิตย์หน้าคือสิคือสิสุกสินะ บนเฮาก็จะได้หาเลาะ ลัดแรงไปเซอเลาะไปใส่บ่อนมาแล้วบัดนี้ หาเลาะยิงไปใส่บ่อนมาละ บ่อนพักเช้าพอแล้วบัดนี้ ตอนนี้โซนคอยกับบ่พงก็ มาฮอดบ่อนแล้วทุกคนเลย ฮอดบ่อนแล้วนี่โอ้ยางเลาะมาเหมยคณะรถทั้งฮ้อนทั้งเหมย แล้วก็มาก็สมทบกับทีมงานแล้วก็มาเพิ่นแฮงมาฮอดก่อนเฮาอีกทำงานเฮาทางหัวหน้าภาษีกับบ่วาดไปก็
หาเขามาฮอดนะ
ก็มาฮอดบ่ เออ
ฮอดนะเดียว
เดี๋ยวเพิ่นมากันมานเด้ในผ่านเท่าในผ่านเพิ่นได้ สมคอยในผ่านนกน้อยบ่ได้ได้แต่เฮ็ดขาวคนนี้นะ นี่
เด้อ
ถือว่าทางบ่วาดเพิ่นกับ หัวหน้าภาษีเพิ่นก็ได้ ได้ไก่ตัวนึงนี่รอบนี้นะโอ้ไก่ป่าตัวนึงนี่ พี่เลยเนาะ จ้อย อันนี้นกเหรอนกโคกบ่
โอ้โห
นกกระโตงโคก ลาย
เอา
เห็นบ่ นกเคนโคกบ่นะ นกเคนโคก
จักถามหมู่หมู่แล้วเป็นยังมีเสืออยู่
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว ส่วนคอยกับพงกับมานคือกันนี่
ได้
นี่ได้เห็ดขาวแล้วก็พักซบติวนี่ เต็มทงยางรถนี่ วันนี้ก็ทีมงานเขาก็ถือว่า สิได้พากันย้ายบ่อนวันนี้เพราะว่าบ่อนนี้มันบ่มีน้ำอาบทุกคนเลยทีมงานเขาก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของนะวันนี้นะเก็บเครื่องเก็บของย้ายบ่อนบ่อนที่มีน้ำนะแต่ว่าแถวนี้มันบ่มีน้ำกับอากาศร้อนอบอ้าวนี่บ่ไหวได้ป่ะวันนี้เราสิย้ายลงไปแคมป์ห้วยพุ่นละบ่อนน้ำพุ่นละไปกะเก็บเครื่องอยู่วันนี้
มาตะแกงคือบ้านี่จะยักเจ้า
ตอนนี้ก็หัวหน้าว่าซี่มันก็ยังอ้ายรถตัวเฮาย้ายบ่อนยับลงไปนอนบนแคมป์ห้วยพุ่นละมันมันมีน้ำนะอาบน้ำอย่างไดพอน้ำสร้างนี่เฮาสระมันก็มันบ่มีน้ำบ่อซ้ำทุกคนเลยสระแห้งก็แห้งเลยน้ำบ่อซึมน้อยๆเดียวนะเฮาสิได้ย้ายลงห้วยพุ่นละแคมป์ห้วยพุ่นละ
ป่าเด็ก
ตอนนี้ก็ทีมงานแล้วก็มาฮอดบ่อนพักเช้าบ่อนใหม่แล้วทุกคนถือว่าพักอยู่แคมป์ห้วยเลยนะบัดนี้นะมันน้ำใสน้ำอาบก็สบายบัดนี้นะ
ป่าที่อยู่ ตายเลย เป็นเลือดใหญ่
ฮ้อนแล้วก็ลงไปอาบแล้วนะสบายสบายนะไปหาทางไฟเฮ็ดอยู่โคกินบัดนี้ข้าวเขาได้สะมีมาบ่มาไว้เนาะ
มาแล้วได้น้ำ
ยันซ้ำดึกเยอะ
น้ำบิอึดนี่
กินข้าวเย็นปั้นอุ่นท้องไปก่อนแล้วก็ซ้ำดึกเฮาก็ลุกมื้อนึงข้าวหันจะกินข้าวแล้วกันเนาะเฮาสิได้มาข้าวไว้บัดนี้น้ำมีแล้ว
พอดีเขาดังฟืน ดังฟืนดังไฟแล้วก็
ตอนนี้เขาจะมาตักน้ำขึ้นไปใช้แล้วก็มาข้าวพร้อมทุกคนทีมงานเรากำลังหาฟืนมาดังไฟเฮ็ดอยู่โคกินมาเนี่ยหัวหน้าบัญชีวันลกขนนกแล้วก็เฮาสิได้ตั้งเข่งตั้งเข่งเนาะเฮ็ดเข่งแล้วก็ต้มน้ำร้อนโลไก่มา
เข่งนะ
เข่ง
เข่งกันนะเด็กเข่งพักนะร้อนคือ
ร้อนเถอะ
มันร้อนนี่คือไพ่อยู่
ร้อนก็ไฟกระติกเนาะ
เรือก้อนหนึงตะลังมาเลยนกเอาแค่ไก่
ได้ป่ะ
ร้อนเลย
คันยังไงก็จุ่มน้ำนะขึ้นมาจี้
เออจุ่มน้ำจี้เหรอ
ๆลกไปไปไปอะไร
จุ่มน้ำจี้เหรอสบายโอ้เอ็มก็ได้
ตะโลอีกวะดกเลย
จุ่มน้ำก่อน
เผาเลยอืมน้ำลังโลโลกคนไก่ทุกคนเลยจากที่มาหอดทีเดียวนะเราก็ได้มาเข้ามาทีเดียวนี่
ยกน้ำโคให้ไปเลย
คือมันนะตักใหม่ มันก็คือทีนี้ละ
ถือว่าสูตรคอยจุกน้ำจี้เอาคือน้ำมาซิ่วลกนั้นเลย
ฮ้อนฮ้อน เอาคือต้มน้ำฮ้อนโลอีเนาะ
โอ้เอาแล้ว
เอาจักสูตรหรือสลัดเลย
สูตรใหม่เหรอ
เอายามผลในโซนมาจี้หมูจ้ะ
นะ
จี้ได้บ่หมูนะ
ได้ มันได้หมูนะ
จี้แบบแบบแบบก้าวนี้บ่
จุ่มน้ำมันก็จี้
จุ่มจุ่มน้ำจี้นี่บ่
จุ่มได้บ่พอดี เจ้าลกคนอย่างแรกเขาก็สิไปจี้แล้วเป็นคนจี้เอาขนโบมันออกให้มันแหมๆเลยนะ โอ้แหมๆคักโลดนี่
ไก่บ่แฮมเลยคน
คนนี่แหละ
มันลกแล้ววันนี้น้อย
ก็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 
กันไม่ครึ่ง
ตอนนี้หัวหน้าวาซี่กำลังเสือกเข้าใส่มวย
เอามือก่อนที่ไหนเราเข้ากัน
ฮะ มานี่บ่ ใช่แล้ว เขามันอ่อนอยู่แล้วเขา นี่ก็บ่าวสะโพกมันโคเขาโคนะเพราะว่าเขาโคเฮาไปได้เอามาลืมเขาโค ไอ้มวยเข้าก็ค้างมาเรียบร้อยหมดเลย หัวหน้าภาษีเพิ่นก็จกเข้าเย็นใส่มวย นักแก้วเพิ่น
ก็มันเป๊ะแน่เนาะ ตามนี้เลย ครับเป๊ะ
แผนกนี่ก็ตำข้าวโค ข้าวโคเฮาสิเฮ็ดก้อยไก่กิน
โชว์อยู่เทิงหันยังไม่ได้ล้างเลย
ตอนนี้เพิ่นได้
เริ่มหงาน
ถือว่าได้ล้างนกจ้านกไปพร้อมจะไก่พร้อมนะ
คือยานสนิทกันเลย
ถือว่านกนี่เราจะได้ปิ้งสำลาไว้แกงใส่เห็ดมื้ออื่น
ทำซ้ำอันนั้นนะ
ตอนแรกนี่ถือว่าเฮ็ดไก่นี่แหละก้อยไก่และหามดแดงมาคั้นใส่
มีซ้ำเม่งนี่ เม่ง ยานกว่า
ถึงเลยพอ
อันนี้ค่อยสิมาจ้ามักเพชรปะนี่ จ้ามักพริกจ้ามักเพชรซี่ เสือก้อยนกเอ่อเสือก้อยไก่
ทำนั้นนี่พอ คำนั้นเถอะ
อ่ะจี้มาคิดกันมา
มันที่ปะต่อมันกระโทนะ
ได้แต่เลยเอาแล้วนะ
ปืนโลได้ปืนมดโลได้
อืม ตั้งเท่านึงกับปึ๊ดเลยแหละ
หมดแล้วแต่มันมียิงมันละปืนปืนมดโลดฮะ
เอออันนี้มันไม่บินเลยนะ
มันทันตื่น
แบบมันตัวตัวนี้เห็นคอยนะ มันตบคอยมันแลนแลนลำ
เออทางยากที่ครับ นี่ตั้งใจจะมาทำ
โอ้ยากเมื่อกี้เนาะ
บ้าน เนาะ
มันเหนียว
เอาสลาบันได
นานแล้วก็มันก็ไม่ได้
ข้าวใกล้สิสุกแล้วอายเริ่มขึ้นแล้ว ใกล้สิพอเท่าแล้วทุกคนนะ
เอาวากมาพี่นะผม
ปิ้งนกสำลาไปก่อนบัดนี้ ตอนนี้ทีมงานเราก็หาเลาะหาไข่มดแดงหางมดแดง
แดกเลย ปุ้ย
หางละ
หางแล้ว
หางแล้ว
โอ้ย
นี่เอาหมดแดงใส่ ละหางนะพวก
ลงมาเลยเฮ้ย
เนี่ย
ขี้รีบ ขี้รีบแดกขี้รีบ น้อยเดียวนึง
หมดแล้ว ตอนนี้
สับนี้ก็ยังมี
ตอนนี้ทีมงานก็คั้นมดแดงแล้วไปที่หอยทุกคนเลย ถือว่าใส่เกลือใส่แป้งโน่แล้วก็ไปคั้นมดแดงไปไปหามดแดงก็ไกลพอสมควรอยู่ ตอนนี้ก็ซอยผักโบหอมผักหอมผักโบหอมแล้วไปที่หอยแล้วทุกคนเอ้ย นั่นก็ถือว่าน้ำซุปมันก็เฮาเอาน้ำต้มนะโลเอา น้ำต้มโลเอาเพื่อว่าเฮาสิมาซุปใส่ก้อยละ ตอนนี้น้ำยังร้อนอยู่ โอ้แต่แซ่บอยู่เนาะน้ำซุปมันก็เนาะ
โอ้
มันได้ใส่เครื่องเนี่ยนะ
สมที่จอยเราได้สิ
ถือว่าน้ำซุปมันก็บีบคั้นเอาแต่ น้ำที่เฮาไปคั้นมดแดงนั่นแหละทุกคนเลยเฮ็ดน้ำซุปมันก็
คักเลย
เอาหมดเลยวะนะ
หมดเลยเผ็ดเผ็ดโหลด แซ่บ
แต่ละเพจเลย
เอาหอมซะก่อน
โอ้เป็นแต่อำลำอำลำเลยบ่นี่ นี่มึงดู
เอ็ดต้มไปละ
กินได้มีเป็นซิม คักอ่ะ
นี่ส่วนกระดูกกระเดี่ยวมันแล้วก็โหช่างมัน
ก้อยต้อน
เครื่องในมาเฮาก็ได้
อันนี้ละออกก้อยต้อน
มาต้มให้น้ำซุปนะทุกคนเลยตอนนี้ฟดแห้งเลย ถือว่าส้มเฮาก็บ่
นี่ต่อ
บ่มีมดแดงเอาใบมะติ้วใบส้มติ้วใส่ เด็ดผักโบใส่ได้ให้มันหอม
เพิ่มมัดประมาณตีวะนะ ก็จะต่อ
หมดแล้ว ต้นคนในห้องก็เคยกินเนื้อ
ไม่เคยกินเครื่องพอ
ทะเล ลงมา
อ้ายทำไมมาละ
โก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  ก็ต่อไปเลยน้อยรถที่เราได้
อ่านั่นก็พร้อมเป็นทีมหอยมาเลยพร้อมเป็นทีมหอยแล้วทุกคน
ใช่เขาจะตีเขาดิ
ว่า
ตีรถมาเลย
ก้อยไก่เนาะก้อยไก่ แบบก้อยก้อยซอยเป็นตอนเลยนะแซ่บๆเลยนะขันหมดแดงมา
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม เคยเฮ็ดบ่
ก็กับน้ำสดมันก็สดเครื่อง
เคยจะเฮ็ดบ่
น้ำสดมันก็แซ่บๆนะ อาหารแรกมันนี่อาหารดีนะ นี่ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กำลังลงมือ กินข้าวแรงมื้อนี้นะ
ก็ลงในมือนึง
<laughs> แล้วก็ลงมือหนึ่ง ถือว่าอาหารดีนะมื้อนี้ทุกคนนะ กินก้อยไก่ป่า โอ้มีแซ่บๆนะพอดีส้มจ้อยๆเลยขันหมดแดงคักมาคัก หมดแดงก็หาไก่พอสมควร แล้วก็กินกับยอดดอกยาโกบบ่
มาได้
ใบบักเอ่อใบบักใบใบดอกยาโกบขมๆเอาลำเอาลำเข้ากันเลยนะ
ใบมัน
มามากินข้าวแรงกันเด้อทุกคนเด้อแซ่บๆเด้อ อาหารอยู่ดงอยู่ป่าอาหารแซ่บๆถือว่าแต่ละคนนะแกเซอร์นะมันฮ้อนมันเอาเลยนะ
ขออนุญาตแก้ชื่อฮอน ป่านนี้ฮ้อนขนาดเลย อยู่ไม่ได้
ฮ้อนเอาถือว่าเฮ้อเต็มหน้าเต็มตาแต่ละคนกะ สดดูน้ำน้ำสดนะแม่นเย็นละ
เดี๋ยวเราชดร้อนจากบ้านแล้วเดี๋ยวผมเสียดาย
มีหันยิ่งยำ
เอาน่ะโลดโลดแล้วลบมัด ลบเลยว่าเอาไปถ่าย
มันบินมาเฉอเลยได้
มันจับมันเต็ม
ไก่ เดี๋ยวมันกล้าบอก
เอามาแต่เธอก็ไม่ได้ไปอ่อยไม่ได้ไปแอวยอมมีเฮา คือนี่มีเอามาเลยมีสาม
มันคือเขามั้ง ฟังสีไก่หันไก่เพื่อหันคือเด็กกับไก่บ้านนี่ก็มี
ย่อมตัวใหญ่ ตัวมันบีคือมันบีคือ
อ่ะ อันนี้ก็มีเด็ก
คือไก่ป่าคือไก่โต้เขา
มาหันหันที่นี่นะบอก
อืม
ตัวตัวหันคือมันยังคือ
ตอนนี้ก็ทีมงานเฮามาป้าก็ถือว่าสี่คนนะมื้อนี้นะ ก็ทีมงานเฮามาก็พากัน พักเช้าบ่ทำอิฐก็ถือว่ามันไกลน้ำก็เฮาก็เลยย้ายมาพี่เนาะแล้วก็ พากันไปลัดแรงนี่ แต่ว่าส่วนเขาหัวหน้าแก้วกับบ่วาดเพิ่นไปลัดแรงก็มาได้เพิ่นได้ไก่แล้วก็ได้นกได้ ส่วนคอยกับบ่พงก็ได้ เห็ดขาวมื้อนี้นะเห็ดขาวก็ยอดผักส้มติ้ว อ่าถือว่าพากันเฮ็ดอยู่ครัวกินมื้อนี้ก็พากันเฮ็ดก้อยไก่กินมื้อนี้ ก้อยไก่คั้น ใส่หมดแดงโอ้แซ่บๆนะมื้อนี้นะ ถือว่าส่วนนกเฮาก็ปิ้งสำลาไว้กับผู้ใดมื้ออื่นบ่ละสิได้แกงใส่เห็ดขาว ตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มหนำสำราญแล้ววันนี้นะ ฉะนั้นถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป แล้วก็รอลุ้นนำกันมื้ออื่นนี่ถือว่าสุก้อยก็บ่พงก็สิได้ไปยามกลับมันสิได้สิมาส่ำใดอ่าลุ้นนำกันเด้อทุกคนเด้อ